เพียง
สวัสดีครับมาครับพันเมียงป่านนี่นะครับวันนี้ครับ
เออ
ครับใส่เครื่องครับ
มันเหมียงคำคำตะเหลียวอยู่
นรกนะครับนรกครับใส่เครื่องตอนนี้นะครับ
ครับตะเลือก
ทำตาเรือครับ
คำตะเหลียว
ไปมันตอนนะครับผม
นะครับมันตอน
จวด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 
จวดเลยจวดจวดจวด
จวดจวด อืม
บอกเลยว่ามันคืนกลับมาพอจะมีข่าวสามทุ่ม
อร่อยอร่อยไหมครับ
น้ำตาเลือกครับตาเลือก
แซ่บขนาด
เรานี่เทียบนี่
แซ่บขนาดครับ
เอารถเอาเหลียวแค่นี้
จวดนะครับจวดครับจวดครับจวดครับ
นี่ผสมไปแล้วสามหงเลยเลยผสมกับอันนั้นแหละ เอานี่กับผสมกับอันนั้น
เรียนโปรโซยังบ่ละลายอยู่
เนี่ยเทียบ เทียบไง